สวัสดีครับ ผมชื่ออัลฟ่า วันนี้จะมาอ่านพระธรรมปฐมกาลบทที่ ยี่สิบเก้า ครับ ยาโคบพบกับราเชล ยาโคบเดินทางมาถึงดินแดนของชาวตะวันออก เมื่อเขามองไปก็เห็นบ่อน้ำบ่อหนึ่ง ในทุ่งนา มีฝูงแพะแกะสามฝูงนอนอยู่ข้างบ่อนั้น เพราะคนเลี้ยงแกะเคยตักน้ำจากบ่อนั้น ให้ฝูงแพะแกะกิน มีหินใหญ่ปิดปากบ่อ เมื่อฝูงแพะแกะมาพร้อมกันที่นั่นแล้ว คนเลี้ยงแกะก็กลิ้งหินออกจากปากบ่อ ตักน้ำให้ฝูงแพะแกะกิน แล้วเอาหินปิดปากบ่อนั้นเสียดังเดิม ยาโคบถามว่า พี่น้องเอ๋ย ท่านมาจากไหน พวกเขาตอบว่า เรามาจากฮาราน ยาโคบจึงถามเขาว่า ท่านรู้จักลาบันบุตรชายนาโฮร์หรือไม่ เขาตอบว่ารู้จัก ยาโคบถามพวกเขาว่า ลาบันสบายดีหรือ เขาตอบว่าสบายดี นั่นแน่ราเชลบุตรสาวของเขากำลังมาพร้อมกับฝูงแพะแกะ ยาโคบจึงว่า เวลานี้ยังวันอยู่มาก ยังไม่ถึงเวลาที่จะให้ฝูงแพะแกะมารวมกัน จงเอาน้ำให้แพะแกะเหล่านี้กิน แล้วให้ไปกินหญ้าอีก แต่พวกเขาตอบว่าไม่ได้จนกว่าแพะแกะทุกๆฝูงจะมาพร้อมกัน และให้กลิ้งหินออกจากปากบ่อน้ำก่อน แล้วเราจึงจะเอาน้ำให้ฝูงแพะแกะกิน เมื่อยาโคบกำลังพูดอยู่กับเขา ราเชลก็มาถึงพร้อมกับฝูงแพะแกะของบิดา เพราะเธอเป็นผู้เลี้ยงของพวกมัน เมื่อยาโคบแลเห็นราเชลบุตรีของลาบันพี่ชายมารดาของเขาและฝูงแพะแกะของลาบันพี่ชายมารดาของเขา ก็เข้าไปใกล้กลิ้งหินออกจากปากบ่อน้ำ เอาน้ำให้ฝูงแพะแกะของลาบันพี่ชายมารดาของเขากิน ยาโคบจูบราเชลแล้วร้องไห้เสียงดัง ยาโคบบอกราเชลว่าเขาเป็นญาติของบิดาเธอ และเป็นบุตรชายของนางเรเบคคา เธอก็วิ่งไปบอกบิดาของเธอ เมื่อลาบันได้ยินข่าวถึงยาโคบบุตรน้องสาวของเขา ก็วิ่งไปพบและกอดจูบยาโคบ พามาบ้านยาโคบก็เล่าเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดให้ลาบันฟัง ลาบันจึงพูดกับเขาว่า เจ้าเป็นเลือดเนื้อของเราแท้ๆ ยาโคบก็พักอยู่กับเขาเดือนหนึ่ง ยาโคบแต่งงานกับบุตรสาวของลาบัน แล้วลาบันพูดกับยาโคบว่า เพราะพระเจ้าเป็นญาติของเรา เราไม่ควรที่จะทำงานให้เราเปล่าๆ เจ้าจะเรียกค่าจ้างเท่าไหร่จงบอกมาเถิด ลาบันมีบุตรีสองคน พี่สาวชื่อเลอา น้องสาวชื่อราเชล เลอานั้นตาเศร้า แต่ราเชลนั้นรูปร่างสวยและงามน่าดู ยาโคบก็รักราเชล แล้วบอกลาบันว่า ฉันจะรับใช้ท่านเจ็ดปี เพื่อได้ราเชลลูกสาวคนเล็กของท่าน ลาบันจึงว่า ให้เรายกบุตรีให้เจ้านั้น ดีกว่ายกให้ชายอื่น จงอยู่กับเราเถิด ยาโคบก็รับใช้อยู่เจ็ดปี เพื่อได้ราเชล เห็นเป็นเหมือนน้อยวัน เพราะเขารักเธอ ยาโคบบอกลุงว่า เวลาที่กำหนดไว้ก็ครบแล้ว ขอให้ภรรยาฉันเถอะ ฉันจะได้เข้าไปหาเธอ ลาบันจึงเชิญชวนชาวบ้านมาพร้อมกัน แล้วจัดงานเลี้ยง เมื่อเวลาค่ำลาบันก็พาเลอาบุตรีมามอบให้แก่ยาโคบ และยาโคบก็เข้าไปหาเธอ ลาบันยกศิลปาสาวใช้ของเขาให้เป็นสาวใช้ของเลอา พอรุ่งขึ้น ยาโคบก็เห็นว่าเป็นเลอา จึงกล่าวแก่ลาบันว่า ทำไมลุงทำกับฉันเช่นนี้ ฉันรับใช้ลุงเพื่อได้ราเชลมิใช่หรือ ทำไมลุงจึงล่อลวงฉันเล่า ลาบันจึงตอบว่า ในถิ่นของเราไม่มีธรรมเนียมที่จะยกน้องสาวให้ก่อนพี่หัวปี ขอให้ครบเจ็ดวันของหญิงนี้ก่อน แล้วเราจะยกคนนั้นให้ด้วย เพื่อตอบแทนที่เจ้าจะรับใช้ลุงอีกเจ็ดปี ยาโคบก็ยอมและรอจนครบเจ็ดวันของนาง แล้วลาบันก็ยกราเชลบุตรีให้เป็นภรรยา ลาบันยกบิลฮาสาวใช้ของเขาให้เป็นสาวใช้ของราเชล ยาโคบก็เข้าไปหาราเชลด้วย เขารักราเชลมากกว่าเลอา เขาจึงรับใช้ลาบันต่อไปอีกเจ็ดปี พระยาเวห์ทรงเห็นว่ายาโคบไม่รักเลอา จึงทรงให้เลอาตั้งครรภ์ แต่ราเชลนั้นเป็นหมัน นางเลอาตั้งครรภ์คลอดบุตรเป็นชาย และตั้งชื่อว่ารูเบน ด้วยนางว่า เพราะพระยาเวห์ทอดพระเนตรความทุกข์ใจของฉัน เพราะเดี๋ยวนี้สามีจะรักฉัน นางเลอาตั้งครรภ์อีก และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และว่าเพราะพระยาเวห์ทรงได้ยินว่าฉันไม่เป็นที่รัก พระองค์จึงประทานบุตรชายคนนี้ให้แก่ฉันด้วย นางตั้งชื่อว่าสิเมโอน นางตั้งครรภ์และมีบุตรชายอีกคนหนึ่ง นางกล่าวว่า ครั้งนี้สามีจะสนิทสนมกับฉัน เพราะฉันมีบุตรชายกับเขาสามคนแล้ว เหตุนี้จึงตั้งชื่อเขาว่าเลวี นางตั้งครรภ์และมีบุตรชายอีกคนหนึ่ง นางกล่าวว่า ครั้งนี้ฉันจะสรรเสริญพระยาเวห์ เหตุนี้นางจึงตั้งชื่อให้เขาว่ายูดาห์ แล้วนางก็หยุดมีบุตร ขอบคุณครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านครับ